โอเคก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี เย็นวันเสาร์นะฮะ เสาร์ที่ห้า มิถุนายนนะฮะ หลังจากเลิกงานหกโมงเย็นนะฮะ ก็จะ เดินทางไป บางนานะครับ เพื่อที่จะไปหาแฟนที่บางนา นะฮะ ขอแต่งตัวสักแป๊บ จะเดินทางจากเนินกระปอกนะครับไป บางนานะฮะ เนินกระปอกจังหวัดระยองนะครับ เห่าอะไรอันนี้ บ้านก่อนนะฮะอยู่บ้านนะตัน อยู่บ้านนะ ตอนนี้ก็แปดโมงเอ้ยไม่ใช่หกโมง สามสิบสี่นาทีนะฮะ หกโมงเย็นนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะฮะ ถึงนู่นก็จะประมาณ สองทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบอะไรประมาณนี้นะฮะ เลทๆก็น่าจะ สามทุ่มประมาณ นะครับผม อันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมานะฮะ ก็เพิ่งเลิกงานมาถึงบ้านก็จะ เปลี่ยนชุดไปเลยนะฮะ ไปอาบน้ำที่นู่น นะครับ โอเคออกเดินทางกันครับ อยู่บ้านนะตัน โอเคไปกันเลยครับ ก็จะไปเส้นเดิมนะครับไปทางเส้นอุตภเปาแล้วก็โรงพยาบาลพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเพื่อที่จะเลี้ยวขวา ลัดไปหาสายสามหกนะครับก็จะวิ่ง สายสามหกไปหาเส้นมอเตอร์เวย์ นะครับก็เลียบมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆจนถึงชลบุรีนะฮะ พอถึงชลบุรีเสร็จปุ๊บออกจากชลบุรีก็เส้นบางนาตราดนะฮะที่จะเข้าต่อไปนะครับ บางนาตราดไปถึงบางนาครับ ตอนนี้ยังไม่ได้บอกแฟนเลยนะว่าจะ ไป <laughs> เห็นแฟนบอกว่าฝนตกที่นั่นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอฝนด้วยหรือเปล่านะฮะต้องมาคอยลุ้นกันโอเคเราออกเดินทางกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวซ้ายไปทะเลนะฮะ แต่เราตรง <laughs> เราไม่ได้ไปทะเลเราไปกรุงเทพนะฮะ ที่จริงตรงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับตรงเข้าพัทยาเข้าชลบุรีนะฮะแต่ทางถนนเส้นนี้จะรถติดมากนะฮะแล้วก็จะเป็น แบบว่าไกลด้วยนะฮะ ที่จริงตรงอย่างเดียวก็ได้นะฮะ แต่เราไม่นะฮะ เราไปทาง เลียบมอเตอร์เวย์แล้วก็เข้าบางนาตราดกันเลยนะฮะ โอเคเดินทางกันต่อนะครับ มุ่งหน้าสู่อู่ตะเภานะฮะแล้วก็ โรงพยาบาลพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะแล้วก็ จะถึงตรงนั้นแล้วก็จะเลี้ยวขวา ขึ้นไปหาสายสามหกนะครับ ตอนนี้ถนนก็เพิ่งเริ่มสร้างใหม่นะครับ รถก็ติดๆหน่อยนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ที่อำเภอบ้านฉางนะครับ ตอนนี้เราถึงอู่ตะเภาแล้วนะฮะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสนามบินอู่ตะเภานะครับ ตรงนี้นะฮะ สนามบินของจังหวัดระยองนะครับ ทางเข้าจะอยู่ด้านหน้านะฮะ เป็นทางเข้าของสนามบินนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แล้วนะครับ แยกหน้านะครับ เราจะเลี้ยวขวา ขึ้นไปนะฮะ เพื่อที่จะไป ทะลุกับสายสามหกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงสายสามหกแล้วนะฮะ ด้านหน้านี่ครับ ด้านข้างหน้าก็คือเส้นสามหกนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเส้นสามหก แล้ววิ่งต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะไปแยก ออกไปที่เส้นมอเตอร์เวย์นะฮะ แล้วจะเลียบมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเข้าสู่จังหวัดชลบุรี นะฮะ พอพ้นจังหวัดชลบุรีก็จะเป็นเส้นบางนาตราดนะฮะ โอเคครับ เราเราเดินทางกันต่อเลยนะฮะ ข้างหน้ามันมีฟ้าแลบด้วยนะฮะ เมื่อกี้ ปั๊บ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  <laughs> น่ากลัว กลัวฝนจะตกก่อนถึงบางนานะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะฮะ ว่าจะเปียกหรือไม่เปียกนะฮะ <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางแยก ออกไป เส้นเลียบด่วนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ชิดซ้ายตรงนี้นะฮะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เพื่อที่จะ ฉีกออกไป เส้นเลียบด่วนนะฮะ นี่นะครับ เส้น พัทยานะฮะ ชลบุรี ตามป้ายข้างหน้าเลยนะฮะ กรุงเทพพัทยานะฮะ กรุงเทพชลบุรีนะฮะ ข้างหน้าอีกอีกป้ายหนึ่ง มันเป็นป้ายฟ้าก็จริงนะฮะ แต่มันจะมีทางแยกออกอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นเส้นเลียบด่วนนะฮะ ที่มอเตอร์ไซค์วิ่งได้นะครับ เราจะวิ่งเส้นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะ เข้าตัวชลบุรีไม่ใช่ตัวเมืองชลบุรีนะเข้าแบบ เป็นเส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีนะฮะไป เรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงเส้นบางนาตราดนะฮะเราก็จะ วิ่งเส้นบางนาตราดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็น ทางแยกออกจากทางด่วนนะ เพราะมอเตอร์ไซค์ตรงไปไม่ได้นะทางด่วน นี่นะครับเส้นตรงนี้มันจะเป็นเส้น เรียบด่วนนะครับ เดี๋ยวเราจะตรงจากเส้นนี้นะฮะไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจนกว่าจะถึง เส้นเลี่ยงเมืองนะเลี่ยงเมืองชลบุรีไป จนเข้าบางนาตราดนะฮะ จะจะจะไปทะลุกับเส้นบางนาตราดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผมไปกันเลยครับ ด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นแยกแหลมฉบังนะฮะ เราจะขึ้นสะพานด้านหน้าเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปสู่เส้น เลี่ยงเมืองชลบุรีนะฮะ ขึ้นสะพานข้างหน้าเพื่อที่จะตรงไปนะฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะฮะก็จะไปแหลมฉบังนะครับผม ถ้าจะเลี้ยวขวา ก็จะไปมาบเอียงนะฮะ เดี๋ยวเราจะตรงไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ นี้ทำถนนใหม่ด้วยนะฮะ รถอาจจะติดถ้ามาช่วงอ่าช่วงเย็นนะช่วงห้าโมงเย็นเนี่ย ตรงนี้โคตรติดเลยนะฮะเพราะว่ามันมีการทำถนนทำอะไรใหม่ด้วยนะฮะตรงนี้ วิ่งได้แค่เลนเดียวนะฮะรถคนนี้ แต่ระยะช่วงสั้นๆเนี่ยติดมากครับรถ นี่นะฮะแยกด้านหน้านี่ก็เป็นแยกแหลมฉบังนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมว่าก็คือเลี้ยวซ้าย ก็จะไป แหลมฉบังนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาตรงบนสะพานนะฮะก็จะไปมาบเอียงนะฮะ โอ้โหจุก ตรงนี้นะฮะ เป็นหลุมนะเมื่อสักครู่ มาทุกทีโดนทุกทีนะ รถบรรทุกมันเยอะนะฮะถนนพัง นี่มีใครมาซ่อมเลยตัวเนี้ยนะฮะนี่ครับไปขวามือนะเมื่อกี้เนี่ยก็จะเข้าสู่มาบเอียงนะแต่เราตรงมานะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่เส้นเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ออกจาก เส้น เลียบด่วนแล้วนะฮะแล้วก็ได้มาทะลุตรงเส้น เขาเรียกอะไรเลี่ยงเมืองชลบุรีนะฮะ แล้วเราจะตรงไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงเส้นไอ้เลี่ยงเมืองนี่นะฮะ เพื่อที่จะไปเข้ากับเส้น บางนาตราดกันอีกทีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ทุ่มสามสิบแปดนาทีนะฮะ ก็เดินทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอเคแล้วเราเดินทางกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้ออกจากเส้น เลี่ยงเมืองชลบุรีกันแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เส้นบางนาตราดกันนะฮะ นี่นะฮะ คือเส้นบางนาตราดนะครับ เราจะวิ่งถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึงสี่แยกบางนานะฮะ แต่เราวิ่งเส้นในกันดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ ทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะฮะ ไปวิ่งกันยาวๆครับ นานๆได้ออกมาวิ่งที ไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสี่แยกบางนากันแล้วนะฮะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ